สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เชือดไก่ให้ลิงดูณรงค์พันธ์ลงดาบผู้การกรมล่มหัวจมท้ายประยุทธ์ ผ่านมา8 ปีกว่าที่มีนายกรัฐมนตรีทหารบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำรัฐประหาร 2557 และฉีกกฎยึดอำนาจเป็นนายกเองทำให้กองทัพตกเป็นเป้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะถือเป็นกลไกสำคัญที่ประคองอำนาจพลเอกประยุทธ์มาตั้งแต่ยุคคสช.จนกระทั่งหลังยุคคสช.กองทัพก็ลดบทบาทตัวเองลงไปมาพร้อมกับการฉีกกฎปฏิวัติอีกครั้งคือการที่พลเอกประยุทธ์ลงสู่สนามการเมืองผ่านพรรคพลังประชารัฐที่ถูกมองเป็นพรรคทหารสืบทอดอำนาจ ผ่านมา4 ปีพรรคทหารแยกเป็นแม่น้ำสองสาย บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังคงอยู่พรรคพลังประชารัฐฐานที่มั่นเดิมส่วนพลเอกประยุทธ์ไปสร้างรังใหม่รวมไทยสร้างชาติเข้าคุมพรรคเองสมัครเป็นสมาชิกพรรคขึ้นเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ที่ถูกมองเป็นซุปเปอร์บอร์ดโปลิตบูโรหรืออีกแง่หนึ่งคือพลเอกประยุทธ์ถูกมองเป็นหัวหน้าพรรคตัวจริงนั่นเอง ในสถานการณ์เช่นนี้พลเอกประยุทธ์ยังคงเป็นนายกทหาร ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยในฝั่งกองทัพจะมีระยะห่างอย่างไรในช่วงเลือกตั้งในยุคนี้ผบ.เหล่าทัพถูกมองว่า มีระยะห่างจากพลเอกประยุทธ์เพราะ รุ่นเตรียมทหารตท.ห่างกัน โดยพลเอกประยุทธ์ตท. 12 แต่ผบ.เหล่าทัพเป็นตท. 21 ถึง 22 อีกทั้งไม่ได้เติบโตมาสายขั้วอำนาจ3ป.บูรพาพยัคฆ์เฉกเช่นยุคคสช.ในช่วงเวลาที่กองทัพถูกเพ่งเล็งทำให้เหล่าทัพ ต้องระวังตัวยิ่งขึ้นในการวางตัวแสดงออกต่างๆซึ่งแต่ละเหล่าทัพมีมาตรฐานเหมือนกันเพราะต้องยึดตามคือข้อบังคับกระทรวงกลาโหมปี 2549 และมติคณะรัฐมนตรีปี 2562 ที่เกี่ยวกับการสนับสนุนสถานที่หาเสียงและเลือกตั้ง การจัดสถานที่ตั้งป้ายหาเสียงไม่ให้กำลังพลไม่วิจารณ์การกระทำฝ่ายการเมืองและไม่แสดงออกโดยตรงหรือปริยายถึงผู้สมัครรับเลือกตั้ง ล่าสุดกรมกิจการพลเรือนทบ.ได้จัดทำคู่มือแนวทางการปฏิบัติของกองทัพ ในการสนับสนุนการเลือกตั้งพุทธศักราช 2566 ออกมา โดยได้สรุปเป็นโปสเตอร์ติดในหน่วยทบ.หรือที่เรียกว่า 5 ทำ 5 ไม่ ภายหลังบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ทบ.ได้สั่งการในที่ประชุมผู้บังคับบัญชาหน่วยขึ้นตรงกองทัพวาระพิเศษถึงระดับผู้บังคับกองพันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ในเรื่องการวางตัวและปฏิบัติตัวให้วางตัวเป็นกลาง คู่มือดังกล่าวพลเอกณรงค์พันธ์เปิดเผยว่าคู่มือนี้ทบ.ไม่ได้เขียนขึ้นเองได้หารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.แล้ว เมื่อกองทัพบกสั่งไปก็ต้องปฏิบัติตาม ถ้าไม่ปฏิบัติตามก็ผิด และขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาแต่ในบทบาทหนึ่งของกำลังพลของกองทัพบกก็คือประชาชนคนหนึ่งและเราก็พยายามผลักดันให้ไปใช้สิทธิของประชาชนคนหนึ่งในการออกไปเลือกตั้งให้มากที่สุด อย่างไรก็ตามเกิดเรื่องขึ้นในทบ.หลังพลเอกณรงค์พันธ์ผบ.ทบ.ได้ลงนามคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายในระดับผู้บังคับการกรม หรือว่าเชือดไก่ให้ลิงดู ที่ถูกโยกย้ายฟ้าผ่าไปที่2ผู้ว่ากรมสถานไปทั้งพลร.11 เพราะปรากฏภาพถ่ายกับนักการเมืองขัดกฎเหล็ก5ทำ5ไม่ที่ออกมาก่อนทำให้ทหารต้องเก็บเนื้อเก็บตัวกันมากขึ้น เพราะเป็นช่วงสถานการณ์พิเศษมีการหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งจุดนี้เองทำให้ฝั่งขั้วอำนาจ2ป.ประยุทธ์ประวิตรรู้ดีว่าในยุคนี้กองทัพไม่สามารถคุมแถวได้เพราะโครงสร้างดุลอำนาจในกองทัพเปลี่ยนไป ถึงกับทำให้พลเอกประยุทธ์ออกอาการหลังนำประชุมสภากลาโหมที่ได้พบกับผบ.เหล่าทัพเมื่อสัปดาห์ก่อน หลังถูกสื่อซักในเรื่องท่าทีของกองทัพช่วงเลือกตั้ง เขาได้แถลงและพูดไปแล้วก็ต้องสนับสนุนตามกระบวนการประชาธิปไตย ในเรื่องการเลือกตั้งก็แล้วแต่ซึ่งที่ทราบในเบื้องต้นคือหากจะเข้าไปหาเสียงในหน่วยทหารก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเพียงแต่ว่าต้องให้ทุกพรรคไม่ใช่พรรคใดพรรคหนึ่งมันจะเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบกันนั่นคือหลักการก็มีเท่านั้นเองพลเอกประยุทธ์กล่าว เมื่อพลเอกประยุทธ์โดนถามถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพี่น้องเหล่าทัพทำให้พลเอกประยุทธ์เดินออกจากวงสัมภาษณ์พร้อมอุทานขึ้นมาว่าโธ่เอ๋ย ส่วนที่ช่วงนี้ต้องมีระยะห่างกับผบ.เหล่าทัพในช่วงการเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ตอบว่ามันคนละเรื่องคนเขาโตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วต้องไปสอนอะไรมากมายก็รักกันดีอยู่ทุกคนไม่ใช่เพื่อการเมืองทหารต้องเข้มแข็งเพื่อต้องสร้างอำนาจกำลังรบของเราดังนั้นต้องสามัคคีทุกเหล่าทัพ ในฝั่งพลเอกณรงค์พันธ์ก็สงวนท่าทีพูดถึงพลเอกประยุทธ์หลังสื่อถามว่า มองท่าทีพลเอกประยุทธ์ในช่วงนี้อย่างไร พลเอกณรงค์พันธ์กล่าวเพียงแต่ว่าไม่ทราบ ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาไปพูดไม่ได้ ท่าทีของพลเอกณรงค์พันธ์เรียกได้ว่าคงเส้นคงวา ตั้งแต่ขึ้นเป็นผบ.ทบ.เมื่อ2 ปีก่อนที่มีระยะห่างไม่ออกตัวแรงในเรื่องการเมือง แม้จะเคยมีกระแสข่าวปลดผบ.ทบ.ก็ตาม ทำให้พลเอกณรงค์พันธ์ไม่ตกเป็นเป้าการเมืองอีกเพียง6 เดือนเท่านั้นพลเอกณรงค์พันธ์ก็จะเกษียณเหตุการณ์เชือดไก่ให้ลิงดูที่เกิดขึ้นในโผโยกย้ายผู้การกรมอีกแง่หนึ่งกองทัพกับฝั่งรัฐบาลในปัจจุบันก็มีลักษณะล่มหัวจมท้ายเพราะนโยบายที่ขั้วฝ่ายค้านหาเสียงล้วนสะเทือนกองทัพเช่นการปฏิรูปกองทัพการยกเลิกเกณฑ์ทหารการยกเลิกมาตรา 112 หรือการแตะต้องกฎหมายความมั่นคงต่างๆเป็นต้น เพราะถ้ารัฐบาลเปลี่ยนขั้วก็สะเทือนกองทัพไปด้วย ซึ่งท่าทีของพลเอกณรงค์พันธ์ก็ยังคงนิ่งต่อนโยบายเหล่านี้โดยให้คนส่วนใหญ่ตัดสินดูว่าเป็นอย่างไรภายใต้ความเงียบที่ไม่เงียบเท่าไหร่ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ